เสียงอ่อนฝากผมมาแฟนแฟนจ๋าผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นหอมกลุ่นที่ท่านการุณยื่นส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนายิ้มทั้งน้ำตาเพราะความปลื้มใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักบอกแก่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตา เชียร์ผมมาเป็นบุญมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนหมอลำมหาชนขอขอบคุณแฟนแฟน แฟนช่วยถือไว้บ่ปล่อยแฟนช่วยถือไว้บ่ปล่อยที่คอยเป็นกรองตั้งน้องผู้เชียร์ยังมันเพียขับกล่อมให้เหงาเอาสังร้อยไปหาส่งมาเป็นเพื่อนเดือนหกทุ่มมรสุมบานเสียงหวานมาไก่สิมาพอทุกยามดุดดังน้ำไหลเต้นลงไปขอตอบแทนมาไล่ที่ส่งให้ไปช่วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอนจากบ้านเหมือนนกไร้คอนได้สัญจรสู่วงการจากขอนแก่นบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารให้โอกาสสมความตั้งใจไปหลายปีโอกาสดีๆเหมือนมีกำบังเพราะอยากเรียนจากดังที่เคยหวังกี่ครั้งก่อนลาโชคจากนี้ที่แฟนมีเมตตากราบดังกองฟ้าคอยสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บรรเลงให้มีใจเสียซองบรรเลงให้มีใจเสียซองยังเชียร์จากพี่น้องยังดังกล่องอยู่หูยังคิดหูว่าได้ลายลืมคุณถือเป็นบุญของผมที่ซอยสู้เอาไว้เป็นเหตุใดที่เคยไปทุกอ้อมผมยังน้องที่พ่อบ่ลืมใดทมินที่บ่สิ้นดินบ่เกลือนมาฝังตาบ่มีชีวิตสิบ่ลืมพระคุณทาน สิบ่ ลืมพระคุณทานพระคุณทานเออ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 เอาฟ้อน เอาฟ้อนเป็นหมู่กันเด้อพี่น้อง
เอาวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลีลาการฟ้อน ในสไตล์แบบดาวไล่ในตำนานเปิดบาที่ล่าการฟ้อนฮอดแอวว่าสั้นพี่น้อง จากหัวหน้าเอกพักดีพดลำเอาพรพี่น้องฟ้อน อ้ออีพ่อก็ยังแอวดีคือเก่าอ่ะ อาร์ ดี แดนเสียงมา สดสดต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานนะพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนๆขอบคุณทุกแรงใจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับลายยิ้มและเสียงปรบมือรางวัลนำใจทุกบาทสุตังที่มอบให้นะครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกคนครับที่เสียสละเวลาครับนั่งรถบินมาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ในวันนี้โอ้ยหายใจก่อน
ครับ โอ้ยวันนี้พอภารกิจหลายอีหลีพี่น้องครับเพราะในพักอยู่
ว่าอันพ่องงสิเด้
งงอย่างพ่อ
ว่าที่ร้อยตีสุวิศักดิ์ไปใส่ใส่ชุดแล้วดิ้
โอ อันอีพ่อเราเมื่อนี้เราอุบิเหตุอย่างเร่งด่วน
โอ้เร่งด่วนมา
ครับก็เลยบ่ได้ขึ้นมาหาพี่หาน้องนะครับ
เอา มันยังสั่นออกมา
<laughs> ตัวแทนได้พ่อตัวแทน
ตัวแทนโอ้ ครับดีใจครับที่มีโอกาสได้มาพอหน้าพี่น้องชาวกทมอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากห่างเหินไปโดนพอสมควรเพราะงั้นวันที่ยี่สิบสองวันสิมาพ่อพี่พ่อน้องอยู่นี่
ครับ
ก็เลยว่าย้ายไปทางจตุทางหมอชิด
ครับ
ทางหมอชิดเพิ่นบัดมีคำสั่งด่วนมาอีก
ครับ
เลยว่าสิย้ายกลับมาหม่องเก่าก็เลยย้านพี่น้องสับสน
ครับ
ก็เลยมาถ่าหม่องมือนี้มือเดียวเลยครับเมื่อคืนนี้พี่น้องกะไปกำลังใจทางคุณก็มีอยู่ครับมื้อนี้คิดว่าพี่น้องสิบ่มาหลายซ้ำ
ครับ
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิมีงานการกุศลของปฐมบันเทิงศิลป์อยู่สวนรถไฟ
ครับ
อันนั้นบัตรห้าสิบบาทโอ้อันนั้นคนเป็นหมื่นเลย
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ฟรีอยู่วัดโกกรากเนาะ
แมนครับ
มื้อนี้สาวน้อยบ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้อยู่บ้านโคกกลาง
ครับมื้อนี้ก็ต้องขอบุญขอบคุณบัตรทุกใบนะครับกำลังใจทุกๆคนนะครับที่แสดงได้เห็นว่าพี่น้องหักเข้ากันยังหลายอยู่นะครับผม
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องซื้อบัตรเข้ามามื้อนี้สองร้อยบาทเป็นบ่
น่าจะเป็นเนาะ
ครับ สองร้อยบาทนะครับวันที่สิบหกนี่พี่เออวันสิ้นเดือนเนาะ
สองร้อย ครับ
สิ้นเดือนเนี่ยพี่น้องได้ขึ้นไปผู้ละสองร้อยล้านเด้
อ่า
อ โอ้
คุณละคนมาวางสันเด้พ่อ
ว่า
สองร้อยล้านมันได้ยาก
ได้จักบาท
สิ้นเดือนนี้ขอให้มีแฟนจากสองคนเด้อ
บ่บ่ต้องไปทานสิ้นเดือนสั้นบ่ต้องไปทานสิ้นเดือน
อย่างพ่อ
เลิกงานนี่ย่างต่ำกันอยู่หน้าประตูได้เลย
เดี๋ยวได้สำรวจจังหวัดก็สิได้เตยต่อพอเวลาเขาบ่หลายมือนี่
บ่
ครับคนโสดไม่มีแฟนมาเที่ยวงานยกมือขึ้นอ่า
ยกย ยกข้างไว้ยกข้างไว้เดี๋ยวถ่ายภาพเป็นหลักเป็นหลักฐาน
เอาพอเวลาเวลาเนาะบัดนี้สิพาพี่น้องเตยศิลปินเฮาพาพี่น้องเตยจักหน่อย
เอาศิลปิน
แมนครับ
นี่ตี
เอาเอาบอไปแล้วพระเอกนางเอกเขาพร้อมแล้วเนี่ย
ออกออกออกมากวนนาดางไปจังสัน
อ๋อไม่ใช่มากวนนาดาง
โอ้ยเนาะ
เอ้า
ออกมาก่อนหมูเซ้ย
คิดคิดถึงอดีตไหม
อดีตนะพ่อ
เอ้าลูกพี่เป็นตัวโกงกูก็เป็นตัวตลกด้วย
โอ้
สมมติเป็นตัวยังสั่น
อ่าเป็นตัวตลกคือเก่า
ไอ้ไอ้ไอ้
ครับ
หนีไอ้หนี
มื่อนี้ก็พ่อขอบคุณสักเกินครับมื่อนี้ขอบคุณจากงานหน่อยครับ ใส่ซองพับใบละพันมาเรียบร้อยประมาณเกือบสิบใบนะครับ เอามาให้ศิลปินเฮาตามไล่ซื้อเด้อมื่อนี้สิแจกตามไล่ซื้อนี่ล่ะขอบคุณงานหน่อยหลายๆครับจากอุบลครับ
ครับ
แต่ว่าพ่อมีซื้อพอหรอกครับเพราะเหลียวเพิ่งเหลียว
เราเราให้พ่อแล้วเราให้พ่อแล้ว
มีชื่อพ่อไหม
เอาเนาะพี่น้องผู้เป็นการมาเสียเวลาชุดนี้เต้ยยาจากกลุ่มศิลปินพระเอกนางเอกครับ
พี่น้อง
เอา